สวัสดีครับโอ้ยได้ยินเสียงมานะครับ <laughs> เบิ่งการแต่งตัวครับเบิ่งนี่แต่งตัวมาเฮ็ดงาน3 องศาครับ3 องศาตอนนี้3 องศาครับ มาไล่งัว ได้ล่ะ ครับ ตี 1:45ครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงผมไหมครับเพราะข้างนอกฝนตกครับนอกอาคารนี่ฝนตกฝนลิ้น พี่เก้าครับต้องฝน เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะ มันเอาออกไปเรียดครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ฝนตกแน่ก็มาจากย่างงัวกันเลย เอ๊ะเอ๊ะ ฮู้ ได้ดีครับมื้อนี้ได้เรียกข้างในบ่ได้ออกข้างนอกครับมื้อนี้ หนาวๆสิก็บ่อยากออกปานใด มาถ่ายบรรยากาศการทำงานในอิสราเอลให้เบิ่งครับ สำหรับน้องใหม่ผู้สิมาก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวให้ดีสภาพร่างกายต้องพร้อมครับ หลังจากผมลงคลิป การเตรียมตัวมาทำงานอิสราเอลนะครับเป็นจังไดมาจังได โอ้ยค่าใช้จ่ายอย่างนะครับเมื่อคลิปก่อน2คลิปก่อนนะครับมีคนคอมเมนต์เขามาถามหลายอยู่ครับว่า ซื้อยาซื้อหยังหยังแน่ซื้อจังไดครับสามัญประจำบ้านนะครับเตรียมมาเลยครับ ยาพารายาทุกอย่างแก้คันยาแก้แพ้ ตั้งงบไว้เลยครับซื้อเฉพาะซื้อยาน่ะ3,000 ถึง 5,000ครับ3,000 ถึง 5,000 บาทซื้อมาเลยครับเฉพาะซื้อยา อย่าไปเน้นหลายครับเสื้อผ้าบ่อึดครับอยู่นี่ เอามาสัก ได้ข่าวว่าเขาได้กระเป๋าใบเดียวแม่นบ่ครับอันผู้สิมาใหม่ก็ต้องเตรียมให้มันหน่อยที่สุดครับ ว่าคือรุ่นก่อนๆครับเขาได้กระเป๋า2 ใบ มาตอนนี้ได้กระเป๋าใบเดียวนี่โอ้ยากครับยากตัวสีแนวกินตัวสีเสื้อผ้าตัวสี ซื้อยุกซื้อยาหลายอย่างครับ โอ้เก็บขายางช่างอีกตัวนี้ โอ้หาเบิ่งข้างนอกรถข้างนอก อย่าเบิ่งงัวหาเบิ่งข้างนอกเลย คุณนะครับ มองแคมไฟน่ะคนไทยอยู่ครับบ่หันบ่อื่นมื้ออื่นเพิ่นบ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดงานบ่นั่นครับ อันสิเป็นสภาพอากาศจังซี่ มึงคอกงัวกับซ้ำสนามฟุตบอลนะครับ มึงคอกงัวคอกนี่ โอ้ยหน้ากล้องไหมครับ <laughs> เป็นไง ฝนตกครับตอนนี้ฝนตกยินเสียงฝนบ่ครับ บ่แม่นอันไฟไหม้เด้ครับนี่บ่แม่นไฟไหม้เด้ <laughs> เฮ้ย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  เนี่ยตัวยางผ่านมานี่มองเดียวนี่มองเดียวเนี่ยที่บ่มีหลังคา ระหว่างรอยต่อระหว่างคอกนี่ก็ไปหานั่น เอ๊ะมันบ่อยากย่างครับฝนตก พอย่างไปถึงตรงฝนนี่มันก็ไปยืนออกกันอย่างนั้นครับ ตี 1:45ครับตอนนี้ประมาณนี้ละ ตี 1:50แล้วครับ ว่าชัดตี 1:50เฮ้ยเฮ้ย พอดีแต่เก่าอันผู้เฒ่าเพิ่นสิเข้าสองคนครับผัวเมียเพิ่นสิรีดผู้ผัวสิเช็ดน้ำหัวนมให้ผู้เมียสิเป็นคนรีด มันนี่ผู้เมียบ่มาครับอะไรผู้อื่นมาแทน ก็เลยเป็น หมอนั่นก็เลยขับรถอยู่ข้างนอกได้ครับนั่นเกียร์หญ้าอยู่เกียร์นั่นขี่อยู่หั่นครับ ผมก็เลยได้เข้าไปข้างในก็สบายเนี่ยครับ อุ้ย เดี๋ยวครับให้มันยางไปก่อนจังสิแล่นวุดไป ฝนลิ้นครับนะ บากลงแน่แล้วครับ เดี๋ยวขันฝนเศร้าไปนี่เดี๋ยวนี้มันลงนี่ครับเหลียวเบิ่งตามน้ำเนี่ยครับนี่ มีฝนปล่อยๆอยู่แต่ว่าขันมันหยุดปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยหมอกจะมาไหมครับแต่นี่หมอกจางไปแน่แล้วอันนี้หมอกจางนะครับนี่บ่ทันมาไหนเด้อนี่ ผู้สิมาใหม่ก็เบิ่งไว้ครับติดตามไว้ ถึงบ่ได้มางานฟาร์มมางานสวนกะแห่งสิแย่ก็นี่ครับเบิ่งคันฟาร์มผมยังอยู่ในอาคารอยู่ในมีมาไล่งัวเล็กๆน้อยๆแป๊บเดียวนี่ครับ แต่คันหน้ามัน สวนเพิ่นไปอยู่กลางแจ้งนี่คันฝนตกจังซี่แทบบ่ได้ไปทำงานครับบ่ได้แทบหรอกครับบ่ได้ไปทำงานเลยครับ เพราะบ่ได้ไปก็จังนั้นแหละครับก็สิสูญเสียรายได้ไป ผู้มาใหม่ก็รอรับจดหมายอยู่บ้านครับประมาณ เดือนหน้าก็ได้รับแล้วครับจดหมายนะไม่ยากเลยครับ90,000 กว่าครับประมาณ96,000คือ98,000แต่ผมอ่านเมื่อวาน ที่จำได้ครับที่ถ้าจำบ่ผิด จะเป็นคิวแรกของรุ่น15ครับ ความร่วมมือไทยอิสราเอลครับ นี่ครับไป เดินตามทางไปครับกันตักดีเป็นที่หลังคาหลังหยังอยู่ครับ อยู่นี่มันก็บ่ได้ ลำบากก็บ่ได้นะครับทำงานกับบ่ได้เฮ็ดหลายนะครับบางมื้อก็แค่7 ชั่วโมงนึงบางมื้อ7 ชั่วโมงครึ่ง บางมื้อ8มีมื้อเดียวเท่านั้นครับทุกคนคนไทยจะได้เฮ็ดงาน11 ชั่วโมง11 ถึง 12 ชั่วโมง เขาจะให้อาทิตย์ละมื้อเท่านั้น ขอหลายก็นั่นก็บ่ให้ครับเพราะว่าเขาว่ามันผิดกฎหมายเขาว่า มา คนไทยอยากเฮ็ดงานแต่บ่ให้เฮ็ดนี่ <laughs> มันผิดกฎหมาย แต่เงินออกมาก็ได้หลายกว่าเฮ็ดพุ่นล่ะครับ เขาให้ซื่อๆนี่แหละ พูดครับย่างไก่ว่าไปฮอดพุ่นอีกเด้อพุ่น ไปฮอดตรงพุ่นก็จังโค้งขึ้นมาหันอีกครับ ลงมาแต่ไสครับติ เอามาแต่พูนมาที่นี่เอามาแต่คอกข้างล่างเป็นไฟครับเดินตามช่องกันมา ช่องกันมานี่ก็ไปนี่ครับตามนี่ลงไปพุ่น เขาไปลงเลียดตรงนี้ครับนี่ อันนี้คือคอกการรีดคอกแรกครับประเทศนี้คอกต่อไป คอกต่อไปจังจะไล่แถบนี้ครับคอกนี้ มาคอกนี้ครับ คอกนี้ว่าแม่ว่าได้รีดครับ คอก4คอก5คอก6คอก7คอก8ไล่ไปเรื่อยครับ แล้วก็2คอกข้างบนพุ่น2คอกข้างบนครับอันนี้คอกว่าแม่ครับ ถือเก้าแล้วครับ900ก็ตัว อุ้ย เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าฝนบ่ตกครับจะไปถ่ายงัวเขาย้ายงัวครับมื้อนี้ย้ายงัวหลายเติบอยู่ครับหลายโตอยู่ประมาณ14ตัวพุ่นละ ย้ายงัวมาอาคารข้างล่างนะครับย้ายงัวน้อยข้างบนลงมาอาคารข้างล่างเดี๋ยวผมจะถ่าย งัว2 เดือนให้เบิ่งครับ เพราะว่างัวน้อยอยู่ในคอกเบิ่งหลายคลิปเลยครับ พอหลังจากคลิปของงัว2 เดือนเสร็จก็ต้องไปถ่ายข้างล่างครับเป็นงัว4 เดือนต่อ ขอบคุณครับแต่ว่าออกมาได้เฮ็ดคลิปมากกับ9 นาทีกว่าแล้วครับตอนนี้ คิดว่าลงไปเอางัวไก่ป่ะครับ ก็เดินไปรับนั่นเดินเข้าไปทั้งคอก เนี่ยผู้นึงก็จะเกียดหญ้าก้อนผู้นึงก็เกียดขี้ เอ๊ะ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  มาทางตรงนี้ก็แคบลง ไปย่างยากไปอีกครับ เอ๊ะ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  เอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะ มีคอกนี่แหละครับ230กว่าตัว230หรือ240นี่แหละ แล้วก็คอกนี่ครับนี่ต่อกันอีกนี่คอกนี่ประมาณ100กว่า160กว่ามันเป็นคอก6กับคอก7ร่วมกันครับมันได้หลาย เฮ้ย ลิ้นอีกแล้วฝนครับมาอีกแล้ว ไฟแจ้งข้างหลังพูดครับไฟตรงบนท้องฟ้าพุ่นเป็นสนามกีฬาอยู่ตรงนั้นครับ ทางพุ่นก็จะเป็นงัวน้อย เอานะครับ โม่ไรก็เริ่มเปิดประตูให้เขาด้วยป่ะเนี่ยได้สิผิดพลาด นี่ครับเปิดรัดไว้ เพราะว่าต้องให้มันเข้าตรงตาชั่งครับต้องให้ผ่านเซ็นเซอร์ตรงนี้ตัวขามันนะให้ผ่านตาชั่งเข้าไป เขาต้องการหัวผสมมือนี่เขาจะแยกเขาหันครับผสมอีกแล้วครับนี่ผมได้คลิปได้กันผสมซุมือ <laughs> ผู้ติดตามก็จะเบื่อกันนะครับ มันจะเห็นการตามง่วงกันจังซี่แหละครับ ทำงานกับง่วง พอรีดเสร็จ จะต้องไปเบิ่งตรงนั้นครับจะเห็น เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ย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  เอ๊ะพุ่นครับหลายๆจนเต็มคอกจนสิเขาบ่ลบกัน พอรีดเสร็จมันจะมาข้างพี่ครับรีดเสร็จมันจะถอยออกมาแล้วก็เดินตามช่องออกมาครับนี่ ออกมานี่ ออกมานี่ก็ตามช่องไปนี่ครับนี่ ถ้าไปเขาตาชั่งตรงนั้นเขาตาชั่งเขาเซ็นเซอร์ตรงนั้นงัวตัวไหนที่เขาสั่งเข้ามาตัวนี้เขาต้องการผสมมือนี่มันสิเขาได้ข้อกันครับปึ๊บ เขาผสมมันจะมีตารางผสมกับตรวจท้องนี่ครับผสมตรวจท้องแล้วก็ ตรวจท้องสิมี2แบบครับ ตรวจท้องสิคลอดกับตรวจท้องหลังคลอดครับแล้วก็ผสม พวกตรวจท้องหลังคลอดจะไล่เขาในช่องน้อยๆคอกไผคอกมันครับสิมีช่องน้อยๆอยู่นี่คอกเขาเอิ้นคอกโรงพยาบาลประจำช่องไผช่องมันประจำคอกไผคอกมันได้ล้างบุญครับ เขาเอิ้นตรวจท้องหลังคลอด ส่วนผสมเขาจะใช้คอกนี้ไว้ครับนี่คอกนี้ไว้ผสม นะ มีทุกมือครับมีทุกมือเฮ็ดจังซี่ทุกมือเลย ยกเว้นวันศุกร์กับวันเสาร์ <laughs> เดี๋ยวเอาคือตัวทุกมือครับเพราะว่าวันศุกร์มันก็เฮ็ดงานแค่ครึ่งมือครับหมอกับบ่มาวันเสาร์กับวันหยุดกับบ่มาครับ หมอมาจากไสหมอประจำฟาร์มทำงานในฟาร์มบ่กะ หมอบ่ได้ทำงานในฟาร์มครับแต่ว่าหมอสิทำงานประจำฟาร์ม เข้าใจว่าครับประจำฟาร์มหมายถึงว่า อาจจะเป็นหน่วยงานส่วนกลางของภาครัฐที่ส่งมานะครับของฟาร์มนี่ที่ส่งที่มาประจำฟาร์มอยู่เขตภาคเหนือเห็นนะครับหมอก็บ่ได้ทำงานแค่ฟาร์มนี่ฟาร์มเดียวครับผสมฟาร์มนี้แล้วแกก็ต้องแล่นไปฟาร์มอื่นต่อผสมฟาร์มนี้แล้วแกก็ต้องอื่นฟาร์มอื่นต่อสินะครับหลายๆฟาร์มภายในเช้าเดียวนะครับ นี่ครับเริ่มแกงออกแล้วครับนี่ เดี๋ยวน้อยไอหมอกกันใช่ไหม <laughs> ควนก็ขึ้นนะครับน้ำหมองเนี้ยก็ขึ้น เอาครับ จะเข้าไปเตรียมตัวในการเรียน ก่อนครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ